พี่เละพี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
ฮะ อะไรนะ บอสจะให้ผมไปจัดการมันเหรอ ได้ครับบอส เดี๋ยวผมจะจัดการมันด้วยกันเอง
Gunra head.
ก็ GunmanShop ยังไงล่ะบอส GunmanShop เป็นร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass พร้อมยังรับเติมระบบ Premium Package ของ Robux ที่เติมได้ถึง rate 6 เลยทีเดียว รับกดผลปีศาจ Blox Fruits รับกด game pass Blox Fruits อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับกาวพีชนั่นเองครับ หรือว่า glue piece นั่นเอง คือสำหรับวันนี้เนี่ยเกมได้ทำการอัปเดตมาค่อนข้างหลายอย่างพอสมควร แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปหามาในทางด้านของบางส่วน แต่ว่าผมเนี่ยรู้ข้อมูลมาหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะผมก็มีผลปีศาจเข้ามา2ผล มีผลแสงตื่นนะครับผม แล้วก็มีมีดไอดาบหรือว่ามีดอะคาร่านะครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่ผมจะมารีวิวในตอนนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของผลปีศาจก่อน แต่ว่าผลปีศาจใหม่ที่มา2ผลเนี่ยผมจะลองใช้ดูนะครับผมว่ามันโหดแค่ไหนกันเชียว คือผมจะเอาลองไปตีบอสบางส่วนดูนะครับผม เพราะว่าเห็นว่าผลใหม่ที่มาเนี่ยไม่ได้โหดอะไรมากนะผม ส่วนผลแสงเนี่ยผมยังหาสมุดตื่นยังไม่ได้นะผมลำพังผมจะหาเป็นทำไอ้ผลตื่นผลสายฟ้าผมยังทำไม่ได้เลย คือมัน drop ยากมากนะ ส่วนทางด้านของมีดของคาร่าหรือว่าไอ้คาร่าเนี่ยคือมันต้องรอ 40 นาทีนะผมโอกาส drop 10% มันไม่มี game pass ให้เติมด้วยก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นั่นเอง โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาสุ่มหากัน
Okay.
อ้าวโห ดวงดีเกินอะครับ <laughs> อะไรได้ผลกาวเลยมาเดี๋ยวเราจะไปลองผลกาวกันดีกว่าท่านผู้ชม เราจะไปลองกันที่เกาะไหนกันดี คือ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่เกาะฝั่งทาง ที่มีบอสนะท่านผู้ชม เอาเป็น เกาะไอ้นี่ดีกว่าไอ้ เกาะหน้าท่านผู้ชมไอ้เกาะที่มันมีบอสคิริโตะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเกาะนั้นดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มผลอีกผลหนึ่งนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ผลกาวกันดีกว่าว่าผลกาวเนี่ยมันดีขนาดไหนกันเชียวแต่เห็นว่า2ผลนี้เนี่ยที่มาเนี่ย skill ค่อนข้างเหมือนกันนะท่านผู้ชม ผมได้ยินมาว่า skill ค่อนข้างเหมือนกัน ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเราต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งว่า skill เนี่ยมันแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันนั่นเอง โอเคเริ่มต้นที่ผลกาวด้วยการกด skill แรกก่อนเลยกาวไปโลเกียไหมไม่ไปโลเกียโอเคกดตัว E เป็นการยิงกาวไปแล้วผมเป็นการติดหนึบศัตรูไว้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะ ตอนที่ศัตรูโดนไอ้กาวโยนใส่ศัตรูจะเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองเดี๋ยวเรายิงกาวใส่ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ศัตรูจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะผมต่อไปเป็น skill 2นะ skill ตัว R ตัวนี้เป็นการเปิดบ่อกาวนั่นเองนะท่านผู้ชมศัตรูจะยืนติดหนึบแน่นเลยโอ้โหเคลื่อนที่ไม่ได้เลยทีเดียว อ่ะยิงเดี๋ยวหนึ่งนะอ๋อมันเป็นผลแบบสายซีซีนะท่านผู้ชม ฟิง <laughs> โอ้โหแต่เลือดก็เดี๋ยวผมอยากดูเลือดมอนไปหนึ่ง เอ้ยผมต้องการดูเลือดมอน <laughs> ผมต้องการดูเลือดมอนมากสักครู่สักครู่ ชึบ ฟืบโอเค ท่านผู้ชมต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของ skill ตัว T นะผม skill ตัว T ก็ติดตึกเหมือนกันแต่มันพุ่งเป็นเหมือนเสาเหมือนผลน้ำแข็งปะอารมณ์คล้ายๆกับผลน้ำแข็งนะท่านผู้ชมที่มันจะพุ่งเป็นเหมือนเสาพุ่งไปอ่ะเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ มันจะพุ่งเป็นเหมือนเสาพุ่งไปนะเนี่ย อ๋อโดนด้วยนะผมระยะไกลก็ค่อนข้างก็ยังโดนอยู่ ก็ยังใช้ได้ต่อไปเป็น skill ตัว F นะครับผม เป็นเหมือนบ่อกาวป่ะแล้วก็ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วอันนี้เร็วจริงๆนะท่านผู้ชมดูดิ เร็วจริงเร็วจริงดูมันสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ข้ามเกาะได้เลย นี่ ประมาณนี้นะผมก็ถามว่าดีไหมผลกาวนี้ผมขอมองว่ายังอยู่ในระดับเฉยๆอยู่นะ ดีตรงที่มี stun แต่ว่าในเกณฑ์จริงๆเนี่ยผมว่าผมยังให้ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างพอใช้นะผมตอนเมื่อกี้ลองเอาไปตีบอสดูผมรู้สึกว่า damage มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะสำหรับผลนี้เนี่ย damage ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่มากท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะสุ่มหาผลทรายกันดีกว่าว่า ทางด้านของผลทรายเนี่ยที่มาใหม่เนี่ยโหดแค่ไหนกันเชียวนะผมเห็นว่ามันคล้ายๆกับผลกาวเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าโหดแค่ไหนนะ โอเคตอนนี้ก็ยังเกลืออยู่เดี๋ยวเรามาสุ่มจนกว่าเราจะได้ผลทรายกันดีกว่า รู้สึกว่าเกลือหนักอยู่นะ ออกแต่ผลอื่นเลย <laughs> ผลทรายอยู่นะดีนะมีเงินเยอะอยู่นะถ้าสมมติว่าไม่มีเงินเยอะนี้น่าจะ สุ่มไม่ได้แน่นอนเอ้ยนี่ทรายมาแล้วกาวมาแล้วด้วย โอเคกินทรายผลทรายหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค ผลทรายนี้บินได้เปล่ากดตัว F ผลทรายนี่บินได้แต่ค่อนข้างช้านะ บินได้แต่ค่อนข้างช้าเลยน่าจะบินไปถึงเกาะนู้นไม่ได้เดี๋ยวเรามารีวิว skill ที่เกาะนี้ก็ได้บินไปเกาะนู้นไม่ไหวอยู่แล้วลด stamina เยอะมากโอเคเรามาดู skill แรกนะผม skill ตัว E E คือไงเป็นโอ้โหมันออกแนวคล้ายๆกับผลกาวหรือว่าผลน้ำแข็งเลยนะผมที่มันเป็นแท่งเสาพุ่งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะแท่งเสาพุ่งไป เนี่ยอย่างนี้นะครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับผลกาวแล้วก็ผลน้ำแข็งเลยนั่นเองอันนี้ก็ไม่มีความแตกต่างอะไรมากนะผมก็เป็นเสาแท่งๆพุ่งไปเหมือนเดิมนะ นี่ประมาณนี้ต่อไปเป็นทางด้านของ skill ตัว R โอ้โห skill ตัว R นี่เป็นการเปิดบ่ออันนี้คือแน่นอนเลยนะผมว่าเหมือนกันแน่นอน อาจจะไม่มีล็อกเหมือนผลน้ำแข็งหรือว่าผล กาวนะแต่ว่าอาจจะ ก็จะถึงตายเพราะมันก็แรงนะนี่ประมาณนี้ต่อไปเป็นหน้าของ skill ตัว T นะผม skill ตัว T เป็นไงเอ่ย อ๋อเป็นการยิงลูกบอลไปใส่นะ โอ้ยพอลูกบอลมันระเบิดมันจะกลายเป็นพายุทรายนะผมพอลูกบอลมันระเบิดจะกลายเป็นพายุทรายที่ค่อนข้างจะ เหมือน OP นะแต่ไม่รู้ OP หรือเปล่า <laughs> มันติดตามศัตรูปะหรือไม่ติดตามศัตรูเดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปตรงเกาะทางหน้าของเกาะบอสคิริโตะเลยละกันคืออยากจะรู้เหมือนกันนะผมว่ามันโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะสำหรับทางด้านของผลทรายเนี่ยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผลทรายผลกาวแต่คล้ายกันมากๆเลยนั่นเองนะในการอัปเดตครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างคล้ายกันเลยนะ ปึ๊บ อ๋อไม่เนาะแต่มันดูดศัตรูเข้าไปในนั้นนะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับซีซีแหละมันมีศัตรูนะ อันนี้ก็ดูดเหมือนกันนะท่านผู้ชมส่วนมากมีแต่ skill ประเภทดูดเลยอารมณ์คล้ายๆผลกาวแต่ว่าตัวกาวมันเป็นล็อกตัวแต่นี่มันเป็นดูดเข้าไปนั่นเองนะ คล้ายๆกัน แต่ส่วนตัวถามว่ามันแรงไหมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเดี๋ยวเปิดฮาคิช่วยแล้วกัน โอ้โหแต่ว่าผลพวกนี้เนี่ยมันใช้ฟาร์มมอนได้ค่อนข้างแย่เลยนะท่านผู้ชมใช้ดาบตีเอาง่ายกว่าปะ โอเคจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับผลใหม่ที่อัปเดตมาจากที่ลองใช้มาดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ค่อนข้าง ถ้าเกิดเต็ม10นะผมให้ ประมาณ6นะครับผมประมาณ5ประมาณ6ผมรู้สึกว่าผลนี้มันไม่ค่อยไอ2ผลที่มาใหม่นี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมาดูกับผลแสงตื่นนะแต่ผมยังไม่ได้ไปตีหาสมุดอเวเคนเลยโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยละกันอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง Red DeMon นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อน see you again บ๊ายบาย